ปีกาจูอยู่ไหน ปีกาจูออกมาเร็ว อยู่ไหนนะ
พาร์ทออน เดี๋ยวเขาจับนายเอโทรุก่อน
ปีกาจู นี่อะไรอ่ะ ฮิฮิเมกุมะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเขาจะสู้กับฮิเม อ๋อ ฮิเมกุมะเขาจะสู้ จะสู้กับผมเหรอ
อ่าเป็น เป็นหมีใช่ไหม
หมี แต่ว่าหมีมันสู้กับ โอ้ย จะสู้ทันได้ที่ไหน หนีดิ
ไปเลย
ไม่เขาจะสู้กับคิ คิโตงคาเงะอะ คิโตคาเงะมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วตายเหรอ
ไม่ตาย แต่ว่าหนี ปิกาจูอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ เออ หาแป๊บนึงให้อยู่แถวนี้แหละ ปิกัดอยู่
ปิกาปิกาจู
นี่ทางทางนู้นมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วยอ่ะ
นู่น
เดินไปต่อเลย
หรอ ทำไมพอเจอก็เจอกันต่อเยอะเนาะ
เออ
ปิกาปิกาจู นี่ตัวอะไร
บิงว้าตัวอะไรพีจอสเดนดิวไปเลยทันเดอร์ช็อคครับ
ไม่ใช่ปิกาจู อุ้ย ตัวนี้เวลสามสิบหก เป็นงูยาวๆ
บิงกุมะ
หรือ ปิกาจูหายไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ ไม่หาน้องไม่เจอเลย
ไม่รู้ กำ เดี๋ยวน้องบินก็ได้ พี่จะได้เห็นน้องนะ นะ นะ พี่รอแป๊บ เฉย ไคริวหาย
หายไปไหนไม่รู้ครับ
ไคริวจมดิน
เจอกันที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะ
เนี่ย เขาอยู่นี่
ไหนเอ่ย
นี่ อ้าว แล้วพี่อยู่ไหนวะ พี่ ไหนโปเกมอนเซ็นเตอร์ขวัญยังไม่เห็นใน map เลย
ไหนเอ่ย
อ๋อโปเกมอนเซ็นเตอร์อันเดิมเหรอ
อ่า นี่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  อันใหม่อันใหม่
อืมอืมอ๋อ นี่คืออันใหม่เหรอ
อันใหม่มั้ง
<laughs> มั้งมั้งอ่ะตกตกตก
ใหม่ใหม่ใหม่ ถ้าอยู่ใกล้นี้เราจะได้ฮิวได้ไง
ไหนอะไม่เห็นมีเลย ก็ดีนะ ไม่เห็นมีปิกาจูเลย
อ่า เจอแล้วปิกาจู เจอแล้ว
ไหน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 
เลเวลสามสิบสามสิบแปดนะ
อู้ไหวเปล่าวะ
มีสองตัวตอนนี้มีเกิดทีนี้สองสองตัว
ไหนพี่ตรงไหน
นี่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  อ่า เดี๋ยวจะบินเดี๋ยวจะบินให้ดู
ขวัญอยู่ตรงโปเกมอนเซ็นเตอร์
อ่าเห็นไหมเห็นพี่บินไหม
ไหนวะ หมุนแบบดูแบบ เดี๋ยวตาลาย
เห็นไหม
ไหนอ่ะ
<laughs> ปิกาจูเกิดอยู่หน้าโปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ย
เอาเหรองั้นคอยใกล้ๆแบบ
อยู่ทางเข้านี่เลย เนี่ย
อ๋ออ๋ออยู่ฝั่งโน้นเหรอโอเค เมื่อกี้ขวัญอยู่ตั้งไกลนี่มาแล้ว
ไหนวะ โอ้ทางนี้เลยเหรอ
เอออยู่ฝั่งโน้นเลย
นี่นี่นี่ ปิกาจูปิกาจู นั่นไง น่ะมันร้องปิกาปิกานะ
ปีกาจู ไหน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 
มาทางนี้แล้วทางนี้แล้ว
ไหนวะ
นี่เร็วเร็วเร็ว
หาพี่ไม่เจอเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนะ
อ๋อ ปีกาปีกาจ
ปิกาจู
ู
ไปไหนละ
ไหนวะ หายตัวอีกแล้วอ่ะปิกาจูอ่ะ
ไปไหนละเออนี่ไงนี่ไงเอ้ยไม่ใช่ ไหนวะเอ้า
ปิกาจูหายพี่ ไปไหนแล้วอ่ะ
เออ มันหายไปไหนแล้ววะ
มันวิ่งอยู่แถวนี้ปะ
มันดิฟไปแล้วอ่ะ
อุ๊ยอะไรดิบดิบอ่ะ
เออเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้แล้วพอมองตัวฟันปุ๊บหนึ่งค่าสายตามแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก็เจอมั้ง
มันหายไปเลยครับ
มันวิ่งเร็วอะ อะไรที่มันวับวับเนี่ย
มันหายไปเลย
มันมีตัววาร์ปได้ด้วยเหรอ
อืม
ปีกาจูหายแล้วอ่ะ
หายไปไหนไม่รู้แล้ว
เสียใจ
เดี๋ยวหาให้ใหม่เกิดมันเกิดแถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวดูก่อนขึ้น ปิกาจูของพี่อยู่ไหน
อืมเมื่อกี้เห็นหลายตัวเลย
นี่ไม่ใช่ตูดเหลือง
บัตเตอร์ฟรีครับ
เดี๋ยวก็เจอมั่ง
มันจะมืดแล้วมันมันไม่เกิดตอนกลางคืนนะ
จริงดิมันคงไปนอนแล้วแหละ
ใช่ โอ้ ค่าสายตาแป๊บเดียวหายจ้อยเลยนะครับ
แล้วเราจะนอนที่นี่ได้หรอ
โปเกมอนเซ็นเตอร์ได้ครับ
นอนไม่ได้ได้มีเตียงเหรอ
มีมีมี
ไปนอนดีกว่า
เข้ามาเข้ามา
มันจะได้เกิดตอนเช้า กำลังไปมาแล้วอุ้ยวิ่งชนประตู
โอเค
หุ้ยทำไมโปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงนี้ใหญ่จัง
ปั๊บ ตรงนี้มันใหญ่ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
ไหนเตียงอะ
นี่ไงถืออยู่ เห็นไหมพี่แงะอะไรมา
<laughs> โอ้โหมาคราฟใช่ไหม
<laughs>
โอ้ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามากอะ
ไปแงะมาเรียบร้อยแล้วนะ ประสบการณ์ล้วน
<laughs> เพราะมันมีแกะให้ฆ่าใช่ไหม
ๆอ่า
<laughs> ก็ต้องเอาอันนี้อีกดีขนแกะพอเหรอพี่
หืม
พี่ทุบไปพอแล้วเหรอหกอันอะ
อ่าได้ละ
ว้าวมานอน อย่ารีรอช้ารีบนอนกันเลย
เฮ้ยตื่นแล้ว
โอเค เราต้องไปรอจับปิกาจูต่อดิ
เป็นอะไรมากกับปิกาจูไหม
หนูอยากได้ปิกาจู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้แล้วอย่าลืมมาถ่ายรูปด้วย
แน่นอนหนูต้องเอาปิกาจู ไหนวะปิกาจู ปิกาจูปิกาจู
หาแป๊บหาแป๊บ
ปิกาจู จริงๆก็อยากได้ตั้งแต่ตัวเล็กๆหน่อยแบบสักเวลสิบสิบยี่สิบหรือเปล่า
อ่ามันจะกลายเป็น
มันกลายร่างตอนไหนอะ
พิชูไอพิชูนี่กลายร่างยากนะ มันจะต้อง
อืม
เลี้ยงมันจนความเชื่องเต็มมันถึงจะกลายร่างเป็นปิกาจู
อ๋อ งั้นเอาปิกาจูเลยดีกว่า
กว่าจะเต็มก็โหมีคนเลเวลแปดสิบยังไม่อัพด้วยซ้ำอ่ะ เอามันไปตายอ่ะถ้าตายปุ๊บมันจะมันจะไม่ไม่ค่อยเชื่องอ่ะ
โอ้โห อ๋อ
มันตายปุ๊บมันก็ไม่เชื่องเลยอย่างเงี้ย
คือถ้าเราเลี้ยงแล้วมันเอาเรามันไปตาย มันก็จะไม่เชื่อง
ใช่
บิน
เมื่อกี้เห็นอยู่สามตัวด้วยซ้ำอ่ะตอนเนี้ยเมื่อกี้
ไม่เกิดแล้วมั้ง หายแล้วมั้ง ปิกาจูของแม่
ครับจ้า
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ปิกาจู ปิกาจูอยู่ไหน
อ่าในในในกล่องพี่มีมีมีไรชูด้วยนะ
ไรชูเหรอ
ไปพัฒนาร่างจากพิกาจูอีกทีหนึ่ง เอามา
อ๋อ ก็ได้นะ หมายถึงว่าสักพักหนึ่งเลี้ยงไปให้มันกลายร่างเป็นปิกาจูใช่ไหม
ไอ้ถ้าเอาหินสายฟ้าให้พิกาจูมันจะกลายร่างเป็นไรชู
เอาเหรอ
อืม แต่มันจะหยุดเรียนท่าเรียนท่าต่างๆแล้วนะ มันเรียนท่าอื่นไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ
มีพัซเซิลกับไมนันด้วย พิกาจูไม่มีมีซันดาครับ
<laughs> พี่ไม่มีปิกาจูเหรอ
มีเป็นไลชูแล้วอ่ะ
อ๋อมีไรชูแล้ว หน้าตาเป็นไงโยนออกมาดูหน่อยดิ
เอามา อ่ะอยากเห็นเหรอ
อ่าอ่า
นี่ไงไลชู นี่
อ่า
ไลชู
<laughs> ไรชูงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจับปิกาจูก็ได้
หางยาวไหม
มันโตอ่ะ
โตแล้ว
ไปไปทำภารกิจพี่ต่อเลยดีกว่า
ฮะ ไปทำภารกิจที่ต่อก็ได้
ใช่
ได้ภารกิจของผมก่อนที่จะไปจับมันในตำนานครับทำบอล
ต้องใช้เยอะใช่ไหม
มันจะไม่มีบอลจับแล้วตอนนี้ครับ
นายอย่าเพิ่งรอหนูด้วย โอเค มาแล้ว
นี่ไง
ไปเลย
นี่ไงปิกาจูอ่ะ
อ้าว เหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ว่ามาเจอ เอ้ยเอ้ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยกดผิด <laughs> โอ้ย
มันสู้กับพาพาจิริสุอยู่อ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ ให้มันเลิกสู้อ่ะ
ต้องรอสู้กันจนเสร็จอ่ะ
เฮ้ย มันเลิกสู้อ่ะ แล้วขวัญต้องใช้ตัวไหนถึงจะจับมันได้
ต้องรอให้มันสู้เสร็จก่อน
ต้องใช้ตัวไหนอะพี่
อ่าไคริวนั่นแหละ
ไคริว
ใช้ใช้ท่า Thunder Wave ก่อนนะ
อ่า Thunder Wave
แล้วเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเอา รู้สึกว่าปิกาจูน่าจะแพ้นะ ท่าทางจะตายแล้วล่ะปิกาจู
อย่าดีปิกาจู ไม่เธอต้องชนะ เธอต้องชนะ
มันตีไม่เข้าอ่ะ
จับยากนะ
ปิกาจูมันเข้าไม่ได้อะ <laughs> มันสู้ มันมันโจมตีไม่เข้าอ่ะ
นั่นมันเวลสิบสามเองอ่ะ ปิกาจูเวลต้องสามแปดอ่ะ สู้เขาดิ
ไม่มันไม่มีท่าโจมตีไง
นิสัยไม่ดี โอ้ยอย่าตาย อย่า
มันตีไม่เข้าเลยเห็นไหม
อย่าอุตส่าห์เจอ <laughs> เออ
มันตีไม่เข้าอ่ะ
ตายปะเนี่ย เราไปแย่งตีมันได้ไหม <laughs> ไปฆ่าตัวเนี้ย
หืม
ไปฆ่าตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่สามารถจอยคนอื่นได้ครับ โอ้โอ้เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โหสู้เลยสู้เลย
โอ้ย อ้า
จู่จู่ๆก็ชนะมาเฉยเลยนะครับ
เอาใช้ใครริวสู้เหรอ
ไฮริว Thunder Wave ก่อน
Thunder Wave นะ
เสร็จแล้วค่อยเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนตัวเป็น
โอเค
อ่า
Thunder Wave
อ่าแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเป็นตัวเลเวลที่ใกล้ๆกันหรือน้อยกว่า
แล้วเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตัว ใกล้ๆกัน สามสิบสี่ไง ลาฟลัช
อ่าละพัด ใช้ท่าอะไรกัน
ใช้ใช้อันไหน ใช้ท่าไหน
มีท่ามีท่าอะไรมั่งอ่ะ
มีวอเตอร์กัน ไอชาร์จ เพเพริซอง ไอซ์บีม อ่านไม่ออก
ไอบีมไอไอไอบีมไอบีมไอบีม
ไอบีมส์
โอเคจับเลย
โอเค ช่องเก็บของ ปาบอลไปเลย ต้องติดนะปิกาจู เอ้ย ได้ป่ะ
โอ้โหบอลเดียวติดเลย
โอ้โห
เอามาโชว์หน่อยดิ
เย้เฮ้เฮ้
จะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เย้เฮ้เฮ้เราได้ปิกาจูแล้ว ปิกาจู ถือปลาด้วย ปิกาจู
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอามันไม่หันหน้า มันหันมาหาขวัญอะปิกาจู
เก็บแล้วปาใหม่ดิ
นะ
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยไหนไอ้บ้า
ไปนู่นแล้ว
มานี่ วิ่งบ่อยนะเธอ
อ่ะโอเค
มันไม่หันหน้าพี่
อีกนะ
อ่ะ อันนี้หันละ
อ่า
หันข้างก็ได้
หันข้างก็ได้อ่านี่เลยกำลังดีเออ เรียบร้อย
เย้
ไป ไปทำภารกิจกันต่อดีกว่านะ
ปิกาจูผู้น่ารัก โอเค
ไปกันเลย
ทำไมพี่บินไปไวจังโอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย
ค่อยๆบิน
เขาได้ปิกาจูแล้ว <laughs> แล้วเมื่อกี้พี่ไปไฟแข่งเหรอ
หืม
เมื่อกี้มันสู้ชนะเองเหรอ
ไม่นี่ มันสู้ชนะเอง
อ๋อ
อยู่ดีๆก็อ่า <laughs> ชนะเองเฉยเลยนะ
ชนะเฉย
โอเคมีม้า
โอ้
จะมีซานต้าด้วยนะ
จริงดิ
จริงมันชื่อว่า Daily Bird
โอ้ย
มันมันมันแจกของขวัญด้วยนะ
ของขวัญเนาะเฮ้ย อยากได้
แต่มัน แต่มันหายากนะพี่หาตั้งห้า part แล้วยังไม่เจอนะ
โอ้โห งั้นขวัญคงไม่น่าจะเจอ แต่ถ้าเจอนี่แสดงว่าโชคดีมากๆนะ
โอ้เจอเจอเจอตอนกลางคืนด้วยอะ
อืม
น่าจะพ้นเขตแล้วล่ะ ตรงนั้นอะไรวะ อ่า <laughs> เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วเจอง่ายเจอได้มากอ่ะเมื่อกี้ก็หาไม่เจอนะครับ
<laughs> ไอตอนหาไม่เจอก็ไม่เจอ
เออ ถ้าหาไม่เจอก็ไม่เจอซะเลยครับ อ้าวจะถึงจุดแล้วนะ
เย้
จะสังเกตเห็นว่าจุดผมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมเปลี่ยนเที่ยงเป็นภาษาญี่ปุ่น
<laughs>
โอ้
โอ้เขา
Extreme Hill มันจะแหลกหน่อยนึงนะ
โอ้ย ไม่หน่อยแล้วเนี่ย <laughs>
น้องขวัญต้องปรับให้ Minecraft ใช้แรมประมาณสี่จิกแกมันถึงจะไม่แหลกนะ
เหรอ
อืม
อืม ไม่ได้ปรับเลย ขวัญก็ มาก็เล่นเลย
ตรง Extreme Hill ใช้แรมเกินหนึ่งจิกอะปกติอ่าค่า default อยู่มันจะอยู่ที่หนึ่งจิกนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย landing แล้วค่อยปรับ
ไม่ได้เป็นหวัดเลย
<laughs> ไม่ได้ไปหวัดเลย ไอทำไม เฮ้ย อยากได้ตัวนี้
ไหน ม้าไฟเหรอ
เนี่ยแหละ ใช่
จัดเลยจัดเลย
เอาตัวไหนจับนะ เวลเท่าไหร่อ่ะ
สี่สี่
เอ้ย เนี่ยแหละ
แกล็อกสี่สี่
ฉันจะไฟเธอ
ฮ่า
อ้าว <laughs>
ตายไม่ตายไม่ตาย ยังหายใจสบาย
โอ้โห ทำไมมันปาไม่โดนนะ
โอ้ซันฟลาเวอร์แพนครับ
นี่แน่ ใช้ท่าไหน Thunder Wave อีกอะ Thunder Wave ไปหนึ่งที ก็แค่สะกิดสะกิดอะโอ๊ย <laughs> ผิดท่า
เอ้าตายเลยครับ ใช้อะไรไดมอนด์รัดเหรอ
ใช่ ใช้ท่าแรกอะ
โอ้โหจัดเลยเป็นท่าที่แรงมากเลยนะ
กำเขาขอโทษ ไม่เป็นไรจับใหม่
ยังมี ยังมีอีกหลายตัวครับ
มันสู้กันอยู่ว่ะ เฮ้ย สี่สิบแปด สี่สิบแปด ต้องชนะมานะ <gasps> อย่างเฟลอะ <laughs> มันจะชนะกันเมื่อไหร่พี่
อืม
เฮ้ย ใกล้ตายแล้วอีกตัวหนึ่ง ตัวนู้นน่ะ
ไปรอ
ตัวนู้นน่ะ
ไปตีตัวตัวนู้นดีกว่าไหม
เอาไปไหนแล้วอะ
หายไปไหนไม่รู้แล้ว
มันวาร์ปหนีไปแล้วเลย
จะมืดแล้วฮะ
ไหนไหนไหน ไป
รอตัวนี้สู้เสร็จดีกว่ามะ
เออไม่มีแล้วหายแล้ว เร็วสิพี่ สู้กันเร็วเร็ว เร็วพี่เร็ว
เร็ว
ตายแล้วนั่น ตายแล้วนั่น ตาย
ตายจัดเลยครับสี่สิบแปด
Is you die ปู้
Thunder Wave ก่อนนะ
Thunder Wave ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีอะไรบ้างนะ
เอ่อ มี Aqua Tail Wing Attack
อควาเทล วิงแอทแทกเอาวิงแอทแทกพอ
อืม พอถ้าดันรัดนี่ตายเลย
เลือดเลือดเหลือเท่าไหร่
เลือดเหลือ เท่าไหร่เนี่ย ครึ่งหลอด
ยังเขียวอยู่ใช่ไหม
เขียวอยู่
เขียวอยู่ใส่อีกทีดิ
Wing Attack
วิงแอทแทก โอเคจับเลย
โอเคแดงแล้ว ก็แค่สะกิดสะกิด จับเบยต้องได้ภายในบอลเดียวนะ ได้เปล่าอะ ไม่ได้ เด้งออกมา
ได้
เด้งไม่ใช่หรอ เสียใจอะ เด้งทำไมอะ <laughs> ได้เปล่า ได้เปล่า ได้เปล่า
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้เปล่า ได้เปล่า
ไม่ได้ครับ
อะไรอะ
ดื้อดื้อ
ทำไมจับยาก
ดื้อ
ทำไมจับยาก อย่าดื้อสิม้าไฟ ได้นะ ได้ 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 ไม่น่าได้
ไม่ได้
เด้งออกอีกแหละ อะไร ต้องได้ดิ เอา เอา <laughs> ก็ผมจะเอาอะฮะ โอ้ย ทำไมมันจับยากจัง ตัวนี้จับยากเหรอ
ตอนนี้มืดแล้วครับ
เมื่อกี้เห็น โปเกมอนเซ็นเตอร์ใกล้ๆแถวเนี้ย
มีบ้านพี่สร้างตรงนู้นอ่ะ
จริงเหรอ เอ้ย
อืม
น่าไป เฮ้ย ได้เหอะ เสียไปหลายบอลแล้วเนี่ย โอ้
อยากไม่ได้ครับ
ต้องได้ดิ
จับต่อเนื่อง
<laughs> ต้องได้นะ ยังไม่ได้อีกอ่ะ
ดื้อครับ
ดื้ออะดื้อ ได้มาต้องใช้ให้คุ้ม เร็ว ได้ได้ ไม่ได้อีกแล้วอะ อะไรวะ
มีตีสวนเลย
เออ มีตีสวนด้วยอะ เฮ้ย ฉันเสียกับบอลกับเธอไปเกือบจะสิบแล้วนะเนี่ย
โทษแล้วครับ
ได้ยัง
ไม่ได้ครับดื้อครับ
ทำไมไม่ได้ โห พี่เคยจับแบบนี้ไหม ไม่ได้เลยอะ
โอ้
เยอะ
พี่เคยจับจน skill มันหมดมันตีตัวเองตายก็มีนะ
เย่ได้ละ
อ่าได้แล้ว
โอ้ย
ไป
เยอะมาก
เดินไปไหมบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ไปสิ ไป อ้าว กำ ไหนฝั่งไหนอะ
อ่าบ้านทางนู้นน่ะ
แล้วพี่เดินไปไหนแล้ววะ
อันนี้อันนี้
อ๋อ โอเค
เห็นข้างหน้าที่มีแสงเยอะๆไหม
เห็นข้างหน้าที่มีแสงเยอะๆไหม อ๋อ เห็นแล้ว
อ่ามีบ้านเยอะแยะเลย
โอ้ย
เคยมาตั้งตั้งตรงตั้งรกรากตรงนี้ด้วยแล้วก็มีแปลงอะไรนะแครอท
<laughs> แปลงแครอท เขามีแครอทมาฝาก ไปปลูกเพิ่ม
นี่อืม
หูอย่างเยอะอะ
คือคือคุณจีนมันเยอะกว่านี้นะแต่โดนโปเกมอนเหยียบ
เออใช่
มันก็เลยอ่าตายตายกันเยอะแยะมากมายเลยในฟาร์มไก่พี่
โดโด <laughs> โด โดแล้วปลูกใหม่ให้
มีฟาร์มไก่ครับ และนี่คืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพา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 ทัวร์พาทัวร์
ดูดิ ไหนเยอะ
นี่นี่ฟาร์มไก่เห็นไหม
อุ๊ย กุ๊ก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 
อ่า
กุ๊ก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 เก็บไข่ ปลาแข่งกันเปล่า ใครจะเกิด
อันนี้ อันนี้เครื่องชุบฟอสฟอสซิล
นี่แน่ เกิดด้วย นี่แน่ เกิดหนึ่งตัว
ออก
ออก พี่ปลาดูสิ เกิดเปล่า
หืมเกิด
<laughs>
เกิดเป็นนกเลย
แล้วเอ้า
อันนี้นี่เครื่องเครื่องเครื่องซุปฟอสซิลเห็นไหม
เครื่องไฟฟ้าเนี่ยเหรอ อ๋อ
อ่าตต้องต้องไปขุดใต้น้ำมานะต้องเสี่ยงชีวิตไปดำน้ำมา
ก็คือต้องไปขุดฟอสซิลใต้น้ำมา
ใช่อันนี้อันนี้เครื่องเครื่องโคลนมิวทูพี่
โอ้
พอพอสร้างสำเร็จแล้วมันจะเด้งแตกออกมาแล้วเราก็จับมัน
อืม
พี่ล้มเหลวไปมาสามอันอ่ะ
ไฮเทค เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
ฮะเครื่องเครื่องฟักไข่
คืออะไร
เครื่องอ่าตอนนี้ตอนนี้เห็นไหมฟูจิอิบานะกำลังอาจีดีๆกับดิโต้
อ่า
เคยยินไหมดิโต้แม่ทุกสถาบัน
<laughs>
โปเกมอนทุกตัวเกิดจากมิดดิโต้
อ๋อ
มันจะเป็นตัวอ่าเป็นวุ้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 นอ่ะมีท่าโจมตีเดียวคือแปลงร่างอ่ะ
อ่า อ๋อ
ดิตโต้แม่ทุกสถาบันนะ
หูนี่พี่ปลูก
ปลูกเองล้วน
แล้วมันใช้เวลาในการที่จะโตเก็บได้นี่นานไหม
สักวันหนึ่งอ่ะ
วันหนึ่งในเกมไหมครับ
อ่า
เราเล่นมาสองวันแล้วเนี่ย
ถ้าถ้ามีเยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องละ คืนทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
แล้ว ยังไงมันถึงรู้ว่าเก็บได้
ฮะเงี้ยไงเหลืองๆเนี่ยเก็บได้
สาธิต อ๋อเหลืองๆเก็บได้
เนี่ย
ดำๆยังไม่ได้ใช่ไหม
ดำดำได้
อ้าว
มันมีมันมีทั้งหมดเจ็ดสีอ่ะ
อ๋อแล้วถ้ามันเล็กๆมันจะเก็บไม่ติดเหรอ
มันจะเป็นมันจะตอนแรกมันจะมันจะเป็นดอกอยู่
อ๋อ
ตอนนี้คือมันสุกแล้ว
นี่คือได้แล้ว
อันเนี้ยเนี่ยถ้ามัน
หูถ้ามันจะเยอะขนาดนี้
ถ้ามันถ้ามันไม่ได้มันจะเป็นดอกแบบเนี้ย
อ๋อถ้าไม่ได้จะเป็นดอกแบบนี้โอเค หูยังเยอะ
เสร็จแล้วก็เราต้องเอามันไปเผานะมันถึงจะสามารถค้าเป็นบอลได้
ไหนไหนลองดูลองดูอยากรู้วิธีทำ